การเมืองไทยในภาพรวมเนี่ยนิดหนึ่งพอเราพูดถึงเรื่องการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สี่สิบห้า กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยนะครับ
อา
เขามองว่าประชาชนมองว่าการเมืองกำลังแย่ลงมันมันมีผลต่อการตัดสินใจหรือมีผลต่อการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นไหมครับ
อืม
อันนี้
อาจารย์
ค่ะ
คือความคาดหวังไงความคาดหวัง
อ่า
อืม
ปรากฏว่าที่ผ่านมาถ้าดูจากโพลเนี่ย
ครับ
เรามองว่า
ค่ะ
เค พี เอ โพลก็ตอบชัดเจนว่า
อืม
อืม
การเมืองตอนนี้คือผมดูทุกโพลแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เสียงของประชาชน เราฟังเสียงประชาชนเสียงประชาชนบอกว่าการเมืองยังไม่ดีขึ้นนะยังเหมือนเดิม
อืมยังไม่ดีขึ้นยังแย่
อืม
ยังแย่ลงอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ค่ะ
อันนั้นคือคือเขาคาดหวังสูงแต่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเพราะนัก
อ่าฮะ อืม อืม
อา
การเมืองอาจจะไปทำเช่นโพยบอกว่าให้ไปทำเรื่องปราบทุจริต
อืม
ครับ
ค่ะ
ให้ไปทำเรื่องปราบทุจริตให้ไปทำเรื่องเอ่อปากท้อง
อืม
อา
ให้ไปทำเรื่องการแก้ปัญหาหนี้สิน
ค่ะ
ครับ
ลดค่าครองชีพหรือดูปัญหาชายแดนอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
เขาก็ไปทำอีกเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ย
ไปทำอีกอย่างหนึ่ง
อัน
อืม
อ๋อ
นี้ก็เป็นประเด็นที่ผมบอกว่ามันเป็นปัญหาที่นักการเมืองต้องกลับมาย้อนดูเป็นบทเรียน
ครับ
ค่ะ
ตัวเองว่าถ้าเอ๊ะเราไม่ตอบโจทย์พี่น้องประชาชนมันก็จะเป็นปัญหา
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถามเนี่ยผมคิดว่าเสียงของประชาชนในการให้ปรับตัวก็ได้ความ
ค่ะ
ครับ
คาดหวังต่อคนเป็นนายกหรือคนเป็น
ค่ะ อืม
ผู้แทนราษฎรถ้าเข้ามาแล้วอยากให้นายกคนใหม่
อืม
ดำเนินการทำเรื่องอะไรเนี่ย